เบิ้งพี่น้องไปเจอเฝ้าตะครุบเลยจ้ะ น่าจะลายนะเนี่ย ใช่ไหม ลุ้นน่ะ เอ้ย ลูกสาวแม่ สวยนะคะเนี่ยนะคะ สีก็จะประมาณนี้ค่ะ ลุ้นกันพี่น้องว่าสิไล่บ่ไล่จ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปโรงเรียนไปโรงเรียนพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องอึมครึมแล้วจ้ะ คือจังฝนสิตกนี่แหละ มื้อนี้วันอังคารจ้ะเช้าวันอังคาร การบ้าน การบ้านก็หลายพี่น้องบ่ทันได้แล้ว การบ้านบ่แล้ว แต่ใจรักเนาะจ้ะ มักคักไปโรงเรียน มีหมู่เด้ <laughs> มีหมู่พอได้กวนกัน มีหมู่ไปจ้ะบ่ได้ไปผู้เดียว โรงเรียนก็ได้หมู่หลายเติบ หมู่ไปหาทางหน้าพี่น้องหมู่แถวนี้บ่มีจ้ะ หมู่รอๆบ้านมีแต่ลุง มีแต่ลุงกับครอบครัวลุง ไปหาอยู่โรงเรียนพู้นจ้า อันมื้อนี้เนาะจ้าก็สิมาเว้า ตลกก็บ่ตลกดอกพี่น้องจ๋าก็เป็นเรื่องขำๆเนาะจ้ะเนาะ เอ่อพากันสั่งอ่าเค้กให้เพื่อนลุงเนาะจ้ะ พากันสั่งเค้กให้เพื่อนลุง บัดนี้ ความที่เพิ่นก็ว่า เอก็สั่งให้น้องเขาเจ้าเฮ็ดแบบว่าเป็นเค้กช็อกโกแลต เออบ่มันเป็นเค้กกาแฟเพราะว่าเอเป็นคนมักกินกาแฟ ขอเป็นเค้กกาแฟแบบรสชาติไทยๆแบบเป็นแยมโรลก็ได้เป็นคล้ายๆแยมโรลรสชาติประมาณนี้ก็ได้ นั่นนะบัดนี้ อันคลิปคลิปเมื่อวานนี่จ้ะคลิปเมื่อวานเพราะว่าวันเกิดเพิ่นเมื่อวานเนาะแต่ว่า ช็อกเอ่อเค้กเอไปเอาตั้งแต่วันวันอาทิตย์ <coughs> วันเกิดเพิ่นวันจันทร์ลุงก็ไปหาเพิ่นเพื่อนเพิ่นนั่นล่ะเจ็ดสิบปี ก็ซื้อเค้กไปให้เพิ่นก็ว่าโอ๊ยแซ่บดีนั่นนู่นนี่นั่นอิหยังซี้นะ บัดนี้ สรุปแล้วพี่น้อง สั่งให้เอาอั่น <laughs> สั่งให้เฮ็ดอั่นไปสั่งอั่นน้องเพิ่นอีก ว่าอั่นวันเสาร์เนาะวันเสาร์นี้เนาะจ้าวันเสาร์ที่เท่าใดล่ะมื้อนี้วันเสาร์ที่สองบ่ วันเสาร์นี้นะ เพิ่นก็ว่าอยากให้เอน่ะเอ่อสั่งให้อีกแหน่ สั่งแบบใดก็ได้บ่เอาแบบเก่าก็ได้จั่งซี้นะเอก็เลยว่าเอา เจ้าของกินสองคนแบบเก่าหมู่ที่มากินข้าวบ่ทันได้มีผู้ใดอั่นได้ได้ซิมแบบนั้น เอก็เลยว่าจั่งซี้เนาะบ่รู้คือกัน แต่ว่าเออาจจะสั่งเค้กอันเก่าล่ะเพราะว่าเอก็อยากซิมเนาะ เพิ่นก็เลยเว้าทรงประมาณว่าแบบ เอ๊ะตามใจตามใจเอ่อเพิ่นน่ะนะ เอเลยว่าบ่ต้องตามใจคนสั่งจ้า <laughs> เดก็สิสั่งเค้กช็อกโกแลตเนาะจ้าเนาะเป็นเค้กแบบว่า น้องเพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นก็เฮ็ดแบบว่าแซ่บแหละพี่น้อง เพราะว่าเคยเคยซิมเคยกินเค้กของเพิ่นหลายแบบหลายอย่างอยู่น่ะนะแต่ว่าบัดนี้มื้อมื้อนั้นที่เอไปเอามาให้น่ะเอบ่ได้ซิมนำเพราะว่าเอบ่ได้ไปนำหมู่บ้านเอไปโรงเรียน เอบ่ได้ไปบ้านเพื่อนลุงนำอะนะเพิ่นก็ประมาณโอ๊ยแซ่บเอ้ยแซ่บหลายแบบเอ้ยนู่นนี่นั่นเอก็เย้ยอิหยัง เฮาเป็นคนสั่งนะ บ่มีการจกมาให้กันซิมเลยเด้ อีน่าเกลียดมากฝรั่งนี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศสองข้างทางจ้ายังเขียวดีอยู่พี่น้อง ยังเขียวดีอยู่ บางต้นก็จะเริ่มใบไม้ร่วงแน่ละจ้า อากาศเริ่มเย็น มานานแล้ว ไปซื้อของกันจ้ะพี่น้อง มาซื้อของให้ลุง มาเบิ่งร้านเขาบักใหญ่โตอลังการมากจ้ะ ดีใจหลาย มีหลายๆ <laughs> มาลุ้นกันว่าลูกสาวจะเป็นยังไง มาลุ้นกัน ว่าลูกสาวสิไล่บ่ เบิ้งพี่น้องไปเจอ เฝ้าตะครุบเลยจ้ะ น่าจะลายนะเนี่ย ใช่ไหม ลุ้นน่ะ เอ้ย ลูกสาวแม่ สวยนะคะเนี่ยนะคะ สีก็จะประมาณนี้ค่ะ ลุ้นกันพี่น้องว่าสิไล่บ่ไล่จ้ะ บักองุ่นพี่น้อง ลักเด็ดเอาก่อน บ้านเราเอง อยากได้ก็เด็ดเอาพี่น้องจ้ะ อยากได้ก็เด็ดเอาบ้านเราจ้ะ บ้านเราเอง บักองุ่นบ้านเพื่อนสาว หอมกะเพราพี่น้อง กะเพราเพื่อนสาว หอมกะเพรา บักแพพี่น้อง บักแพนางเก็บเอา <coughs> ต้นเตี้ยๆพี่น้อง ดก เต็มต้นเลย